สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ วันนี้หิมะตกนะคะ ก็เป็น วันแรกของ หิมะที่เรา รอคอยกันมา แสนนานนะคะ ก็ มาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าต้องขึ้นมาถึงอ่า สูงกว่าระดับน้ำทะเล ห้าพัน ห้าพัน feet นะคะ ถึงจะได้เจอ ก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาให้ดูรอบๆเนาะ ก็วันนี้ อันนี้เป็นที่จอด ที่จอดสำหรับใช้เข้าห้องน้ำนะคะเนี่ยแบบว่าให้ดูว่าวันนี้ จะมาตกปลา แล้วก็ ทั้งฝนทั้ง snow เนี่ย มันจะตกตกหยุดหยุดนะคะเพื่อนๆมันไม่ถึงขนาดว่าตกตลอดเนาะ เราก็ ถ้าเป็นลักษณะอากาศแบบนี้ น่าจะได้ปลา แล้วก็ จะลองดูค่ะว่าเดี๋ยวจะเอาตัว อ่า paddle boarding ที่เป็น แผ่น แผ่น paddle board แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะเราตกปลาเอาอะค่ะ แล้วก็ จะใช้ solo pontoon ด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอจะให้ดูว่าเนี่ยค่ะอุปกรณ์ ก็ เต็มรถเลยค่ะ เดี๋ยวพอไปถึงตรงที่ ที่ลง แล้วเดี๋ยวจะให้ดูสถานที่อีกทีนะคะ แต่ว่า ก็เท่านี้ค่ะ พอดีแวะจอดรถแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ กล้องด้วยก็เลย ให้เพื่อนๆดูนะคะ บรรยากาศทั่วไปเนี่ยค่ะหน้าฤดู ที่นี่อันนี้หิมะแรกของเดือนตุลาคมนี้นะคะ คนที่เป็น นักเล่นสกีนะคะเขาก็จะตื่นเต้น จริงๆมันยังไม่หมดหน้าฤดูใบไม้ร่วงเลยนะ เพื่อนๆเห็นไหมใบไม้มันยังเป็น สีสันยัง สว่างอยู่เลย เป็นสีเหลืองแล้วก็ มันเพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะเริ่มอะค่ะ แต่ว่า วันนี้ฝนตกพออากาศมันเย็นจัดมันก็เลย กลายเป็นสโนว์ค่ะ หิมะตกนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะว่าที่ ตรงที่เขา boat launch เนี่ยเป็นเป็นยังไงก็คือเป็นที่ท่าเรือ ลงจอด แล้วก็ นะคะ ก็ เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อน